คือในอดีตที่เนี่ยในสมัยก่อนเคยมีการทำผ้าปาเต๊ะมาก่อนอยู่แล้วอะค่ะ อาจารย์ยะหยาเขาก็เลยมีความรู้บ้าง ประกอบกับช่วงนั้นเขามีโอกาสได้ไปเรียนต่อเรื่องของการทำผ้าบาติก เขาก็เลยมาต่อยอด จนเราได้รวมกลุ่มตรงนั้นนะกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มแม่บ้านกลุ่มหนึ่งแล้วเราก็ได้รับงบประมาณจาก ภาครัฐ ตอนนั้นเราชื่อกลุ่มก็คือกลุ่มเยาวชน ก็กลุ่มสตรีแม่บ้านบ้านกูบูค่ะ จนพัฒนาออกมาได้เป็นผ้าบาติก ก็คือในอดีตอะถ้าพูดถึงเรื่องของการทำผ้าบาติกอะเนาะก็จะนึกถึงเรื่องของการวาดด้วยใช้ชันติ้งวาดด้วยเทียนกั้นเทียนนะคะคือในอดีตอะเราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นเหมือนกัน คิดว่าเราจะทำยังไงที่จะปรับจากเรื่องของการใช้เทียนอะมาปรับให้มันดูทันสมัย แล้วก็แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆนะคะแตกต่างจากที่อื่นๆเขาก็เลยได้คิดค้นเรื่องของการทำผ้าบาติกโดยการ ใช้ปลายภูกันในการวาดแทนการใช้จันติ้งนะคะ
ส่วนมากก็จะเขียนด้วยน้ำเทียนเนาะใช้เขียนใช้ปั๊มแต่แล้วก็มาลงสี แต่ของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ บาติกงานเพ้นท์ ก็คือใช้เพ้นท์สด สดเลยไม่มีการเขียนร่างแบบเลย มันก็เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งคือวัสดุที่เราใช้ก็เหมือนบาติกทั่วไปเนาะเป็นสีบาติกทั่วไปแล้วก็ต้องมีน้ำยากันสีตกด้วยเหมือนกันนะแต่เราไม่ต้องไปต้มแค่นั้นเองเนาะไม่ต้องไปต้มเพื่อเอาเทียนออก มันต่างตรงนั้นคือมันจะลดต้นทุนในการผลิตและก็มันจะไวมันจะเร็ว กุ้งปูปลาหอยเยอะมากแต่หลังๆนี้ก็มีดอกไม้มาก็เราเขียนดอกไม้ก็ดอกไม้ในหมู่บ้านนั่นแหละนะตาม บ้านเราทั่วไป จะมีใบไม้มีดอกไม้ แล้วก็มีเขียนภาพวิวอะไรพวกนี้เขียนได้ สามารถใช้ของใกล้ตัวครับง่ายๆใกล้ตัวครับผม
มันเป็นเหมือนกับภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นสิ่งที่พ่อแม่เราอ่ะก่อตั้งมาตั้งแต่แรกเริ่มพ่อแม่เราแล้วก็ชาวบ้านที่ร่วมกันก่อตั้งขึ้นมาเราในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะเรามีโอกาสตรงนี้เหมือนเราไม่ต้องนับศูนย์เลยเรามีของอยู่แล้วอะค่ะเราแค่มาต่อยอดให้มันพัฒนาขึ้นแล้วก็ยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจก็คือสามารถที่จะช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนให้เขาอยู่รอดพ้นจากความยากจนนะคะอันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจอะค่ะ
ลายที่ผมเขียน ถวายสมเด็จพระเทพเขียนถวายให้ท่านเป็นผ้าพันคอ เขาถวายมาอย่างเงี้ยยาวๆแล้วก็ไปเจอของยาดาเขาจับมาเลยถือมาเลยชิ้นหนึ่ง นะเขามาบอกว่าภูมิใจมากนะเขามาดูเพราะว่าวันนั้นผมได้สาธิตในงานด้วย ก็เมื่อเขาท่านเสด็จมันมาดูในงานแล้วก็พอไปดูของถวายก็เห็นยาดาก็เก็บมาเลย ภูมิใจมากความจำได้เขียนว่าดารากับ ดอกบัวออกสีม่วงๆเป็นสีของประจำพระองค์ ครับผม
Ya mulo-mulo buka batik sini, muka kak pun jadi สมาชิก hukum Yada ด้วย Lepas tu buat ada kerja Kak Da, boleh buat kat rumah lah kerjanya. Ya, muka kita ni muka แม่เลี้ยงเดี่ยว tek ke. Ha, boleh 200-300 hari. Tak apa dah. Jahit luar, jahit baju. Ha, gitu. Beg. Ha, ada kerja. Jadi ha lah kita boleh kerja deh. Boleh pegang anak ke apa. Ha. Rumah pun tak ada jauh mana dengan Kak Da. การเดินทางไง Ha, jadi mai lah kampung. Gitu lah. Lah kita kacau boleh banyak sikit. Ha, tapi 200-300 hari tu nenong lah. Ha, jahit luar. Pak anak pun katuk kolo boleh mari buat kerja sini juga. Ha, mujo ada klum lah. Pak Kak Da pun rajin ha. <laughs> Pak Toco pun mari deh. Jadi mujo lah. Ha, kita boleh kerja. Ya, tak kena pergi jauh. Ya, tak kena pergi jauh. Mai lah kampung. 200-300 boleh duduk dah.
หลักๆก็จะเป็นที่ตอนนี้ที่ส่งอยู่ก็จะมีของอเมริกาออสเตรเลียแล้วก็กรีก ก็คือเขาจะรับของเราแล้วก็ไปขายต่อ แต่ละประเทศก็จะมีลายที่แตกต่างกันออกไปค่ะทั้งเรื่องของสีเรื่องของลวดลาย ก็จะแตกต่างกันไปตอนนี้คือถามว่าตอนนี้คือไม่ได้แทบไม่ได้ออกงานเลย ก็จะเน้นโซเชียลมากกว่าค่ะ เรามีการทำงานร่วมกันเพราะว่าเวลาวชช.มีกิจกรรมอะไรก็คือจะนึกถึงยาดาก่อนเลยเหมือนกับมีการพัฒนาสินค้าก็จะให้อาจารย์ก็จะแวะมาเพื่อที่เราก็มีโอกาสได้จากสินค้าของเรามีอยู่แบบนี้อยู่แล้วพอวชช.เข้ามาก็พัฒนาขึ้นต่อยอดลงไปเรื่อยๆและเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาวชช.ก็มีโอกาส มาช่วยพัฒนา เรื่องของการต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นไปอะค่ะเหมือนกับว่าเพิ่มให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น